เดือดแล้ว ใส่แครอท ใส่ผักลงไปจ้า ไก่เริ่มสุกแล้ว แครอท ว้าว เต็มถ้วยเลย เดือดแล้วจ้า ใส่นี่ลงไปเลย มันฝรั่ง ต้มไก่ใส่มันฝรั่งจ้า กินสองคนหม้อเบ้อเร่อเลย เผื่อจะมีคนอยากมากินด้วย ต้มหม้อใหญ่ไปเลย เต็มหม้อจริงๆเลยแบบนี้ ให้มันสุกจักหน่อยแล้วก็ปรุงเครื่องเลยนะจ๊ะ ปรุงเครื่องนี่ก็ตามใจเลย คนอยากปรุงนะ ต้มไก่สุก ต้มผิดหม้อซะมั่งเนี่ย เปื่อยจักหน่อยก็ ใส่เครื่องนะจ๊ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้ว